อยากเป็นเจ้าของร้านไหมพรมแบบที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไหมคะ ไม่ต้องคอยยุ่งยากจัดของให้กับลูกค้า วันนี้ก็มีวิธีนะคะง่ายๆก็คือเราจะใช้ระบบของ TikTok นี่แหละค่ะ วิธีนะคะก็คือเราจะต้องสมัครเป็นนายหน้าของ TikTok ก่อนเนาะ แล้วเราก็ไปเลือกนะคะสินค้าจากร้านต่างๆนะคะ ที่เราสนใจแล้วก็เอามาไว้ในร้านค้าของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปดูดรูปแล้วก็มาลงสินค้าอะไรเลยนะคะ ระบบเขาจะให้ระบบเขาจะรองรับนะคะ ที่จะให้เราดึงตัวของสินค้านั้นน่ะมาอยู่ที่ร้านเราได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ทำคลิป TikTok อยู่แล้วโชว์ผลงานถักของตัวเองนะคะ นอกจากว่ามันจะเป็นช่องทางที่ทำให้ขายสินค้าได้แล้วใช่ไหมคะ เรายังหารายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยการแท็กนะคะ หรือว่าติดตะกร้าสินค้าที่เกี่ยวข้องลงไปในคลิปของเราด้วย อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกไหมพรมที่เราใช้เข็มโครเชต์ที่เราใช้อะไรเงี้ย แล้วพอมีคนนะคะที่เขาสั่งซื้อไปกับตัวของตะกร้าสินค้าที่เราแนบไว้ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ โดยที่ค่าคอมมิชชั่นก็แล้วแต่ตัวสินค้าแล้วแต่ร้านค้าเขากำหนดไว้ว่าให้เท่าไหร่อาจจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ มาเริ่มวิธีกันเลยนะคะ ก็คือเราจะมีอยู่ สอง แอปนะคะ ที่ใช้ก็คือ TikTok กับตัวของ Seller Center ของ TikTok นะคะ เราจะเข้าไปที่ตัวของแอป TikTok ก่อน แล้วจากนั้นนะคะก็ไปที่ Profile นะคะ หน้านี้ก็จะยังไม่มีตะกร้าสินค้านะคะ เราจะต้องติดตัวของตะกร้าสินค้าเข้ามาในหน้าของเราก่อนนะคะ ก็มาเริ่มขั้นตอนการก็คือคลิกที่ขีดสามขีดด้านบนมุมขวานะคะ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นก็จะเลือกบัญชีนะคะ เข้าไปที่ข้อมูลบัญชีค่ะ เพื่อที่จะมาเช็คนะคะว่าวันเดือนปีเกิดตรงกับบัตรประชาชนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการสมัครในหน้า TikTok มันจะต้องมีการส่งหลักฐานบัตรประชาชนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนของวันเดือนปีเกิดตรงนี้ก็แก้ไขให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนด้วยนะคะ แล้วก็คนที่จะสามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ปรับแก้เรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับนะคะ แล้วก็คลิกไปที่สลับไปเป็นบัญชีธุรกิจค่ะ ต่อด้วยกดปุ่มถัดไปเลยนะคะ อ่า ถัดไปอีก ถัดไปเรื่อยๆเลย แล้วจากนั้นก็เลือกหมวดหมู่นะคะ อย่างการขายพวกไหมพรมอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นพวกค้าปลีกนะคะ มีไหม อ่ะ นี่การซื้อสินค้าและการค้าปลีกนะคะ ก็เลือกเลย แล้วก็กดถัดไป จากนั้นก็ใส่อีเมลลงไปนะคะ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดของร้านเราเข้าไปนะคะ อย่างเช่นจำหน่ายไหมพรมคุณภาพ เข็มโครเชต์อุปกรณ์ถักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า นี่บีใส่ไปก่อนนะคะ อ่า เราก็กดยืนยัน อืม กดสร้างตอนนี้เลย อ่า แล้วก็เลือกอนุญาตขณะใช้แอปเนาะ ขณะใช้แอป ก็ตรงนี้เสร็จไปแล้วส่วนหนึ่ง จะไปส่วนที่สองก็คือจะไปที่แอป Seller Center ค่ะ ก็เลือกที่ลงทะเบียนด้วย TikTok นะคะ ยืนยันเนาะ อ่ะ กดอนุญาตนะคะ ลงทะเบียนด้วย TikTok แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะคะ แต่ก็อย่าลืมเปลี่ยนตัวเลขด้านหน้าด้วยนะ มันต้องเป็นบวกหกหกด้วยนะคะ เมื่อกี้บีก็เผลอแบบไม่ได้แก้ ก็เป็นบวกหกสอง แล้วก็ให้ส่งข้อความมาไม่ถึงนะคะ รอตั้งนาน เบอร์โทรศัพท์ตัดเลขศูนย์ด้านหน้าออกด้วยนะคะ แล้วก็กดส่งรหัส เราก็รอรหัสนะคะ มาหน้านี้ก็ เอ่อ แล้วก็มาหน้ายืนยันเอกสารนะคะ ก็เลือกว่าเราเป็นบริษัทหรือว่าธุรกิจส่วนตัวเนาะ ของบีจะเลือกอันแรก ใส่ชื่อร้านนะคะ ก็ตรงนี้ตามใจชอบเลยว่าจะชื่ออะไร ก็ยืนยันบัตรประชาชนด้วยนะคะ ใส่ข้อมูลบัตรประชาชนแนบลงไปด้วย พอแนบตัวของบัตรประชาชนเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวต่อนะคะ ก็ชื่อนามสกุลนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนเนาะ วันเดือนปีเกิด เสร็จแล้วก็กดส่งนะคะ ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดยืนยันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ร้านค้า TikTok มาแล้วนะคะ ก็คือจริงๆจะใช้ขายสินค้าก็ได้นะคะ คือมีสินค้าอะไรก็เอามาขายในนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นนายหน้านะคะ ในการไปเอาสินค้าของคนอื่นมาวางขายก็ได้นะคะ ตอนนี้ TikTok ก็อนุมัติเอกสารที่วีส่งไปแล้วนะคะ ก็คือใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะไปที่ตั้งค่าค่ะ ตรงบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยงตรงนี้นะคะ พอเข้าไปมันก็จะเชื่อมกับตัวของ Official Account แล้วนะคะ ถ้าอยาก อ่า อยากเช็คก็คือเข้าไปดูได้เนาะ ตรงนี้นะคะ มันจะเชื่อมกันแล้ว เราก็จะไปเพิ่มสินค้าให้กับตัวของร้านค้าเรานะคะ ก็เข้าไปที่ TikTok เนาะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็เลือกไปที่ร้านค้าค่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะต้องเพิ่มข้อมูลติดต่อก่อนนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลนะคะ ให้ครบที่เรามีเนาะ ไลน์ก็ใส่เบอร์โทรที่เราเชื่อมกับบัญชี ไลน์เราไปนะคะ อีเมลก็ไปเติมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคลิกที่ตลาดสินค้านะคะ ตรงนี้เลย พอเข้ามานะคะ ในหน้านี้มันก็จะมีสินค้าเยอะแยะเลยนะคะ ที่ร้านค้าต่างๆ เขาลงไว้ว่าให้ค่าคอมมิชชั่นเราเนาะ อ่ะ เราจะไปที่ร้าน Lollipop Crochet นะคะ คลิกเข้าไปที่ดูร้านค้านะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีค่าคอมมิชชั่นอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นว่ารับ สี่จุดสองศูนย์ นะคะ สองจุดหนึ่งศูนย์ บาท ตรงนี้จะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ แต่ละรายการก็อาจจะมีค่าคอมที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าต้องการจะเลือกสินค้าให้ไปอยู่ในหน้าร้านของเราเนาะ ก็แค่กดตัวเพิ่มนะคะ ปุ่มเพิ่มเข้าไปนะคะ แค่นั้นเอง สนใจตัวไหนก็กดเพิ่มไว้เลย อ่ะ อ่ะ มันจะขึ้นว่าสร้างบัญชีก่อนนะคะ บัญชีนายหน้าเนาะ มันจะยังมีรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ ที่เราจะต้องกรอกก็คือกรอกชื่อแล้วก็นามสกุลค่ะ ก็เป็นชื่อนามสกุลตรงกับที่เราได้กรอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็คือตรงกับบัตรประชาชนเนาะ ตรวจสอบให้แน่ใจ แล้วก็กดส่งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็เพิ่มสินค้าได้เลย ก็คือกดปุ่มเพิ่มนะคะ ตัวที่ต้องการได้เลยเนาะ แค่นี้เองง่ายๆ กดแค่ปุ่มเดียวคือปุ่มเพิ่มนะคะ สินค้าพวกนี้ก็จะไปอยู่ในหน้าร้านเราแล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มสินค้าเอง ไปเซฟรูปขอวิดีโอ แล้วก็มาโพสต์สินค้า ลงรายละเอียดตัวเลือกต่างๆอะไรเงี้ย มันไม่ต้องทำเลย เพราะว่าระบบ TikTok ช่วยเรานะคะ ทำให้ขายของได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ตัวไหนนะคะที่มีไหมแจกฟรีหรือว่าตัวอย่างสินค้าแจกฟรีนะคะ มันก็จะมีคำว่าตัวอย่างสินค้าฟรีอยู่ด้วยตรงนี้เนาะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะที่บีลงไว้มันก็จะมีตัวนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ รับตัวอย่างแจกฟรีเราก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปก่อนเนาะ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่ารับเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็คลิกไปนะคะ แล้วก็คลิกรับเลยอย่างเงี้ย เราก็เลือกไหมที่ต้องการนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรเนาะ จะได้คนละหนึ่งสีนะคะ สมมติว่ามีเลือกตัวนี้นะ เราก็เลือกขอตัวอย่างฟรี เขาก็จะบอกกฎมานะคะว่าหลังจากเราได้รับตัวอย่างฟรีแล้วเนี่ย เราจะต้องโพสต์วิดีโอนะคะ รีวิวตัวของสินค้าหรือว่าตัวของตัวอย่างที่ได้ไปเนาะหรือว่าจะทำเป็นวิดีโอไลฟ์ก็ได้นะคะ แล้วก็แนบลิงก์ของสินค้าก็คือติดตะกร้าเหลืองนะคะ แล้วก็วิดีโอต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะไว้อย่างน้อย สาม วันนะคะ เพื่อที่ระบบของ TikTok เขาจะได้มาตรวจสอบว่าเราทำถูกต้องหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นการไลฟ์สดก็จะต้องติดตัวของลิงก์สินค้าหรือว่าตะกร้าสินค้าไว้นานอย่างน้อย สิบ นาทีนะคะ อ่ะ เราก็ ตกลงยินยอมนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กรอกข้อมูลติดต่อแบบนี้ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็กดบันทึกเนาะ มันก็จะมีรายละเอียดให้เรานะคะ แล้วเราก็ติ๊กนะคะ ยอมรับเงื่อนไขตรงนี้เลย จากนั้นก็กดส่งนะคะ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นว่าผู้ขายจะตอบกลับภายใน เจ็ด วันก็คือ ฝั่งของผู้ขายนะคะ จะต้องรับคำขอของเราก่อนนะคะ แล้วเขาถึงจะส่งตัวอย่างฟรีมาให้เรานั่นเองค่ะ สินค้าที่เราเพิ่มไปใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นที่หน้า showcase หรือว่าหน้าร้านค้าตรงนี้ ก็จะมีวิธีแก้ก็คือเราจะไปที่ตัวของ Seller Center นะคะ แล้วก็ คลิกตรงตั้งค่านะคะ ตรงนี้เนาะ ไปเลือกที่บัญชีที่ TikTok ที่เราเชื่อมโยงนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ คลิกเข้าไป แล้วเราจะไปยกเลิกตัว เอ่อ เราจะไปยกเลิกตัว Official Account ค่ะ เราก็กดยกเลิกไปเลยนะคะ แต่ว่าระบบเขาจะขึ้นว่าคุณจะสามารถยกเลิกการเชื่อมต่อบัญชีได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเชื่อมต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องรอไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ มีจะลองเข้าไปดูว่ากดยกเลิกได้หรือยัง ยกเลิกการเชื่อมต่อ โอเคนะคะ เราก็กดยกเลิกการเชื่อมโยงเลยค่ะ แล้วก็กลับย้อนกลับไปนะคะ เปลี่ยนมาเป็นเข้าบัญชี Marketing แทนนะคะ ก็เราจะต้องใส่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นชื่อบัญชี TikTok ของเรา ก็กลับไปที่ตัวของ TikTok เนาะ เราจะไปก๊อปชื่อบัญชี ไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนาะ ชื่อ User ของเรามันจะอยู่ตรงนี้ เราก็จะก๊อปนะคะ ก็คือคลิกเลย มันก็จะคัดลอกเนาะ แล้วก็กลับไปที่ หน้าเดิมก็คือ TikTok Seller นะคะ อ่ะ วางเลย จากนั้นก็ส่งคำเชิญนะคะ อ่ะ กำลังรอการยืนยันกดเข้าใจแล้ว กลับไปที่ TikTok อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่กล่องขาเข้านะคะ ด้านล่าง ตรงนี้ มันจะมีการแจ้งเตือนของระบบนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลย มีคำขอใหม่ตรงนี้นะคะ เราก็กดตอบรับคำขอเลยค่ะ ข้อมูลบัญชีมันก็จะเชื่อมโยงกันแล้วก็กดย้อนไปนะคะ พอกลับมาดูที่หน้า showcase ของเราก็จะมีตัวของสินค้าที่เราเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้หน้า showcase ของเราก็จะมีสินค้าแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วยังไม่มีก็แค่ refresh ด้วยการเลื่อนลงนะคะ มันก็จะ refresh ให้เรา หรือจะใช้วิธีปิดแอป แล้วก็เปิดใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมตอนแรกเราถึงเชื่อม Official Account ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องมากดยกเลิกการเชื่อม เปลี่ยนมาเป็นบัญชี Marketing เหตุผลก็คือวิธีที่บีสอนในวันนี้นะคะ มันเป็นวิธีลัดเนาะ ปกติ Creator นะคะ จะมาสมัครนายหน้า TikTok ได้เนี่ย จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเนาะ แต่วิธีนี้จะถึงแม้ไม่มีผู้ติดตามเลย ก็สามารถสมัครเป็นตัวแทนของ TikTok ได้ มันก็เลยต้องสมัครด้วยเชื่อมด้วย Official Account ก่อน แต่ผลที่ตามมาก็คือหน้า showcase ของเราจะไม่โชว์สินค้า เราก็เลยต้องแก้ด้วยการยกเลิกการเชื่อมต่อก่อน แล้วก็ด้วยการรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาเชื่อมด้วยบัญชี Marketing ก็เลยอาจจะมีข้อยุ่งยากนิดนึงเนาะ แต่ก็มีข้อดีก็คือเราไม่ต้องมีผู้ติดตามก็สามารถสมัครเป็นนายหน้า TikTok ได้นั่นเองค่ะ บีจะให้ดูตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราลงคลิป TikTok แล้วแนบตะกร้าสินค้าเข้าไปนี่มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะขึ้น พอเราคลิกไปตรงตัวตะกร้าสินค้า มันก็จะขึ้นสินค้าขึ้นมาแบบนี้ พอมีใครสนใจที่เขาคลิกนะคะ ลงตะกร้าสินค้า แล้วก็สั่งซื้อเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ มีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ในการเลือกสินค้าเข้าตะกร้าสินค้า มีแนะนำว่าให้เป็นสินค้าในหมวดเดียวกันนะคะ มันจะทำให้ขายได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันจะดูเป็นร้านเฉพาะเนาะ เวลาลูกค้าเข้ามาเขาก็จะเห็นว่าเออเรามีความชำนาญหรือว่าสนใจเรื่องอะไรนะคะ แต่ถ้าเราแบบขายทุกอย่างจับฉ่ายไปหมดเนี่ย กลุ่มลูกค้ามันจะเขาเข้ามาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออ อันนี้มันมี มันมีเยอะใช่ แต่ว่ามันไม่ มันไม่เฉพาะเจาะจงตามที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุตินะคะ สนใจพวกไหมพรม มีก็แนะนำว่าให้เอาเลือกพวกไหมพรมเนาะ พวกเชือกอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข็มโครเชต์ เข็มเย็บไหมพรมอะไรแบบนี้เนาะ มีลืมบอกวิธีการเพิ่มตัวตะกร้าสินค้าเข้าไปในคลิปนะคะ วิธีก็คือเราอัปโหลดคลิปใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกคลิปที่ต้องการเนาะ แล้วจากนั้นก็คลิกถัดไปนะคะ พิมพ์ข้อความต่างๆตามที่ต้องการเนาะ เลือกปกให้เรียบร้อยนะคะ ว่าจะเอาตรงตำแหน่งไหนเป็นปกเนาะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เพิ่มลิงก์ตรงนี้เลย ก็จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นสินค้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วจากนั้นก็เลือกเลยนะคะว่าเราจะแท็กหรือว่าติดตะกร้าสินค้าเนี่ยว่ามันเป็นตัวไหนนะคะ อย่างเช่นสมมุติอันนี้นะคะ เราก็เพิ่มลงไปเนาะ ชื่อถ้ามันขาดขาดเราก็ลบออก ให้มันเต็มประโยคนะคะ เราก็กดเพิ่มเนาะ จะเพิ่มอีกก็ได้นะคะ สามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ อย่างเช่นเพิ่มเข็มเข้าไป ลบลบชื่อนิดหน่อย แล้วก็กดเพิ่มนะคะ จากนั้นก็กดโพสต์ได้เลย ตัวของตะกร้าสินค้ามันก็จะไปขึ้นในคลิปของเราแล้วค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ก็แถมให้อีกนิดนึงก็คือ อย่าลืมไปตั้งค่าการเงินด้วยนะคะ ไม่งั้น TikTok เขาจะโอนเงินมาให้เราไม่ได้เนาะ ก็ไปที่ Seller Center นะคะ แล้วไปที่การตั้งค่าค่ะ มาที่ส่วนของการชำระเงินนะคะอ่ะอย่างตรงนี้มันเข้าไปต่อไม่ได้ มันต้องใส่รหัสผ่านเนาะ ก็เข้าไปกรอกนะคะ เลขบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ กับการเปิดร้านขายไหมพรมแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นที่ถูกใจของทุกคนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ